การแห่ไม้ค้ำโพธิ์นี้เริ่มมานานเนาะนานแต่ว่าการมา พัฒนาใช้เหล็กค้ำโพธิ์นี้ น่าจะประมาณปีที่สี่ ปีที่สี่เข้ามาเนี่ยที่แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่สามที่จัดกันเป็นกิจลักษณะ พัฒนา ปรับจากไม้มาเป็นเหล็กเพื่อจะต้องการให้ว่าเหล็กนั้นสามารถหลังจากที่เราค้ำโพธิ์แล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้ ในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นถาวรวัตถุที่อยู่ในบ้านในวัดว่าแม้แต่เอาไปช่วยเหลือท่านสาธารณสงเคราะห์ให้กับชุมชนที่ขาดแคลนในเรื่องของเหล็กในการสร้างศาลาสร้างบ้านก็ดีเราก็ใช้ประโยชน์ของการนำเหล็กค้ำโพธิ์เนี่ยไปต่อยอดไปทำประโยชน์ที่เกิดขึ้นในให้คนทั้งหลายได้ประโยชน์จากการถวายไม้ค้ำโพธิ์คือในวัดนี้คือส่วนหนึ่งเนาะเราจะเป็น เสา ไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ ในในเขตพื้นที่ของวัด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอามาบูรณะซ่อมแซมกับถาวรวัตถุที่อยู่ในวัดและนอกเหนือจากนั้นได้เอาไปช่วยญาติโยมที่กำลังก่อสร้างที่มีฐานะยากจน เอาไปสนับสนุนแปลงบ้านให้กับผู้ผู้ผู้อยู่อาศัยตามโครงการ วัดช่วยบ้านเมื่อปีที่แล้วนี่ทางวัดได้นำเหล็กค้ำโพเนี่ย ไปช่วย คุณยายเอส ที่ที่สร้างบ้านก็ได้นำเหล็กไม้ค้ำโพเนี่ยไปช่วยทำบ้านแปลงบ้านให้กับยายแอด ได้จนสำเร็จลุล่วงไปแล้วหนึ่งหลังเนาะนี่ก็คือประโยชน์ของปีเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ทางวัดก็ตั้ง จัดงานไม้ค้ำโพขึ้นมาเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าทางวัดมีวัตถุประสงค์ในการที่จะบูรณะศาลาการประเรียนก็เลยว่าจะบอกบุญญาติโยมทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพเหล็กค้ำโพคนต้นคนต้นตอนแรกนั้นตั้งไว้อยู่ที่เก้าสิบเก้าต้น วันนี้มีญาติโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพได้อยู่หนึ่งร้อยแปดต้น วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะเอานำมาสร้างบูรณะหรือว่าซ่อมแซมศาลาการประเรียน ซึ่งจะมีโครงการมีโครงการที่จะสร้างขึ้นเมื่อปีเอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึง ก็เลยเป็นการเตรียมการบอกบุญญาติโยมไปเป็นการสั่งสมบุญตั้งแต่แรกไปตั้งตั้งแต่ณปัจจุบันเพื่อให้เกิดประโยชน์ง่ายในการที่เราก่อสร้างในวันภายข้างหน้างานจัดขึ้นทุกวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายนของทุกปีเหล็กค้ำโพนี่เริ่มต้นมาจาก เดิมเดิมเนี่ยเป็นโครงการของอาจารย์มณีท่านได้มาเผยแพร่ โครงการเกี่ยวกับการทำไม้ค้ำโพเหล็กค้ำโพขึ้นมา แล้วก็ทางทางเทศบาลตำบลท่าข้ามก็ได้อาจารย์มณิษฐ์เนี่ยเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ แล้วก็ วัดศิลานิมิตรก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยจัดโครงการนี้ต่อต่อยอดนี้ให้เกิดขึ้นโดยเน้น นำเยาวชน และก็ยุวชนในเขตเทศบาลเนี่ยเทศบาลถ้าจะจัดกิจกรรมทุกปีปีละหมุนเวียนกันภายในเขตเทศบาล เพื่อจะให้เด็กและก็เยาวชนเนี่ยได้มีความรักความสามัคคีในเชิงของวัฒนธรรม แล้วก็ในในการเพ้นสี คือนักเด็กเด็กทั้งหลายที่มีความคิดเนี่ยแสดงออกในเรื่องของความคิดเนี่ยเพ้นลงใน เหล็กค้ำโพธิ์การแสดงออกเพื่อต้องการที่ใช้เหล็กค้ำโพธิ์เนี่ยเพื่อต้องการจะอนุรักษ์ต้นไม้เนาะเป็นการคืนธรรมชาติโดยจะสอนให้เสมอว่า งดเว้นจากการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยก็ถือว่ากว่าที่เราจะได้มาเป็นไม้ค้ำโพธิ์เนี่ยก็ต้องใช้อายุในการหลายสิบปีนะบางต้นใช้เวลาหลายสิบสิบปีกว่าจะได้ไม้จะโตขึ้นมา แต่แล้วเมื่อเราไปตัดมาใช้ก็สงสารแล้วก็เป็นการคืนธรรมชาติโดยใช้ประยุกต์เอาเหล็กค้ำโพธิ์เนี่ย เข้ามาแทน แล้วก็ประโยชน์จากการที่จะได้ใช้ก็คือสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการบูรณะและก็ซ่อมแซม ถาราถาวรและวัตถุแล้วก็ ช่วยเหลือสังคมที่มีความจำเป็นนี่ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ของการจัดเหล็กค้ำโพธิ์โชว์งานศิลป์เรียกว่าเหล็กค้ำโพธิ์โชว์งานศิลป์ประเพณีไม่หายต้นไม้ยังอยู่ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆกันเลยจะรักษาไว้แล้วก็เชิญชวนคนพี่น้องในเขตเนี้ยร่วมกันรักษาโครงการดีๆนี้ไว้เพื่อให้เป็นสมบัติของคนรุ่นต่อๆไป
แกะไม้ที่เป็นไม้ค้ำโพอ่ะดังนั้น พอมา ปีหลังๆมาเนี่ย มันเริ่มเกิดวิกฤตเนาะมันเกิดเกิดวิกฤตเรื่องของธรรมชาติเนี่ยน้ำท่วมกา อากาศร้อนกาอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีพายุมีอย่างภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นดังนั้นเราก็เลยผมมีความคิดว่า ถ้าผม ทำไม้ค้ำโพเนี่ย แล้วทำให้ธรรมชาติเนี่ยเริ่ม อาจจะอาจจะมีอาจจะมีส่วนเนาะมีส่วนที่ทำให้ เพราะว่าเหล็กเออไม้ค้ำโพเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยช่วยกันตัดไม้เพื่อจะเอามาทำไม้ค้ำโพซึ่งมันมีความเชื่อเนาะเรื่องของการค้ำชูพระศาสนาเนี่ยดังนั้น พอปีหลังๆมามันเริ่มเกิดวิกฤตผมก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าเราชะลอการตัดไม้เพื่อ ประเพณีอันดีงามเนี่ยด้วยการใช้วัสดุทดแทนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ก่อผมก็เลยเริ่มต้นกับท่านพระครูพิสิทธิ์ปุญญวิดักษ์ที่วัดตะข้ามแล้วก็ทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช้เหล็กแล้วเป็นกุศโลบายให้กับชาวบ้านเอาไปแห่จริงเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นมาเขาก็เลยได้เริ่มทำโครงการเนาะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วทำให้ เจ้าบ้านแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเริ่มตระหนักเห็นว่าเฮ้ยทำเป็นเหล็กก็ได้แตนได้แล้วคุณค่ามันก็ไม่ได้น้อยลงดังนั้นพอผ่านเวลามาแห่งปีหนึ่งเนี่ยทางเทศบาลก็ขอเอาโครงการเนี่ยแนวคิดเนี่ยไปสานต่อซึ่งเป็นโปรเจกต์ของเทศบาลแล้วพอทำแห่งปีหนึ่ง ทางวัดศิลานิมิตรเนี่ยโดย ท่านพระครูเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านก็เอามาทำตี้วัดกองหินนี้ต่อ โดยผ่านมาเป็นในเวลา ห้า ปี๋เนาะ ตอนนี้เป๋นปี๋ตี้ห้าแล้วตี้ทำแล้ว อ่าตอนแต่ตั้งแต่ผมทำมา ห้า ปี๋ แต่ว่าวัดศิลานิมิตอะเอามาสานต่อ ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้สาม ดังนั้นมันกลับก๋ายเป๋นว่าวัดศิลานิมิตเนี่ยเอามาสานต่อจ๋นจาวบ้านตี้นี่เนี่ยเห็นด้วย แล้วก็ อ่า จ้วยกั๋นตาน เสร็จปุ๊บ อ่า ก๋านตานเหล็กค้ำโพธิ์เนี่ย สามารถเอาไปใจ๊ต่อในอย่างอื่นได้ อย่างเช่น เนี่ย เปิ้นจะเอามาแป๋งศาลานี่เนาะ เปิ้นจะเอาไปแป๋ง อ่า บ้านหื้อกับผู้ยากไร้อะครับ แล้วก็แหมอย่างก็เอาไปตกแต่งสถานที่ ซึ่งมันมีลายเนาะ ตี้ อ่า ตางโครงการของ อ่า อ่า ทางเทศบาลตำบลท่าข้ามเนี่ย หื้อเด็กๆ เยาวชน แล้วก็จาวบ้านมามีส่วนร่วมในก๋านตกแต่งเพ้นท์ลาย โดยหมู่ผมเขาเนี่ย อ่า ศิลปินกลุ่มป้ายสีสร้างฝันฝันจินตนาการเนี่ย มาเป๋นสตาฟเพื่อสอนเพื่อถ่ายทอดความฮู้ในเรื่องของก๋านผลิตเหล็กค้ำโพธิ์ตี้มี อ่า ความงามเนาะ แล้วก็มีคุณค่า แล้วก็แฝงไปด้วยความเชื่อ ความศรัทธา แล้วก็สุดท้ายก็คือเอาไปใจ๊ต่อหื้อเกิดเป๋นประโยชน์ได้ ดังนั้นปี๋นี้เนี่ย ตาง อ่า ท่านพระครูเจ้าอาวาส อ่า วัดศิลานิมิตร เอามาจัดงานใหญ่ตี้นี่ ร่วมกับทางเทศบาล ร่วมกับทางอำเภอ แล้ววันหน้าเฮาก็อยากตี้จะหื้อมันสานต่อไปกับพื้นที่อื่นๆ นั่นคือจุดประสงค์ของเฮา จุดมุ่งหมายของเฮานะครับ